สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานี้มี 2 ข่าวที่มันส่งผลกระทบบนตลาดคริปโตเคอเรนซีอย่างรุนแรงเลยนะครับ อย่างที่ 1 ก็จะเป็นในเรื่องของ Federal Reserve คุณเจอโรม โพเวลออกมาพูดว่าตอนนี้เนี่ยนะเรายังจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้อยู่ แต่อาจจะมีการปรับขึ้นในปี 2 ปีข้างหน้านะแต่ที่ Federal Reserve เห็นทุกวันนี้เนี่ยเขาถือว่าเขาเอาอยู่ และการเจริญเติบโตในเศรษฐกิจเนี่ยมันน่าจะมีการ เติบโตเร็วกว่าที่คิดไว้นะครับเพราะว่าคนเริ่มได้วัคซีนแล้วคนเริ่มกลับไปทำงานแล้ว มีการ stimulus the economy หรือการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นนะเขาคิดว่ามันน่าจะไปได้สวยในระยะกลางนะฮะ ส่วนฝั่งของคุณไมเคิลเบอร์รี่ที่เงียบไปและอยู่ดีๆ ออกมาเตือนพี่น้องนักลงทุนว่า เฮ้ย ตอนนี้ทุกอย่างมันเป็น bubble นะ พวกเราเตรียมตัวนะ มันจะมีการ crash ครั้งใหญ่เกิดขึ้น นะฮะ สองข่าวเหล่านี้แน่นอนมากระทบสภาพจิตใจของนักลงทุนชาวบ้านชาวบ้านอย่างเรานะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าอย่างเพื่อนๆทางบ้านเนี่ย ถ้าหากคุณเป็นนักเศรษฐศาสตร์ เป็นนักเทรดมือยงที่มองทะลุตลาดว่าตอนนี้มันจะไปในทางไหนนะครับ แต่มันก็อดที่จะคาใจไม่ได้ว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นะฮะ ในเมื่อมีข่าวใหญ่ ๆ อย่างนี้ออกมาเรื่อยๆเนี่ย สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ อย่างคุณไมเคิลเบอร์รี่แกเป็นสาย short ที่นะสร้างชื่อเสียงตั้งแต่สมัยปี 2008 ในเรื่องของ subprime mortgage ที่ตลาดอสังหาริมทรัพย์มัน crash มาเนี่ยนะคนก็มองว่าเฮ้ยแกมี resume ในการแกมี resume ในการ เดาตลาดนะในการเก็งกำไรในตลาด เพราะฉะนั้นเราจะต้องฟังแกหรือเปล่านะฮะถ้ามีคนหลายคนคิดว่าเฮ้ย ไมเคิลเบอร์รี่ออกมาเตือนนะคนนี้ขาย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  มันจะเกิด chain reaction ในตลาดอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยในวงการคริปโตเคอเรนซีเพื่อนๆจะต้องเข้าใจว่า ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin เอยหรือเหรียญอะไรเอยเนี่ยมันไม่เหมือนหุ้นอยู่อย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ valuation การหาค่าของราคาในเหรียญนั้นๆเนี่ยนะครับมันไม่มีใครที่จะ มีความสามารถพอที่จะฟันธงได้ว่าเหรียญเนี้ย Bitcoin เนี่ยมันควรจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะฮะมันมีมูลค่าณวันนี้เนี่ย50,000 US ดอลลาร์หรือ 30,000 หรือ 40,000 หรือ 20,000 หรือ 100,000 นะไม่มีใครที่สามารถหา valuation ตรงนั้นได้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันอยู่ในลักษณะของ speculative assets นะครับ ก็คือการเก็งกำไรใน cryptocurrency นะ ไอเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยนะครับมันเคยเกิดขึ้นมาก่อนนะในเรื่องของนักวิเคราะห์ใหญ่ๆเนี่ยออกมาพูดตอนปี 2018 ว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วนะ ถึงเวลาละ cycle มันได้แล้ว ตอนนี้ตลาดมันน่าจะ crash แล้ว เช่นกันกับปี 2019 นะครับ ปี 2020 นะ แล้วมาช่วงไอ้นะช่วงที่มันโรคระบาดนี้มันมาแรงๆเนี่ยนะครับ หลายคนก็ออกมาบอกถึงแล้วนะครับตลาดมา crash มาแป๊บเดียวแล้วมันก็ V shape recovery นะ ปัญหาที่ผมมองว่า นักวิเคราะห์ใหญ่ๆออกมาพูดแบบนี้ นะก็คือ ยิ่งโดยเฉพาะตลาด Cryptocurrency เนี่ยนะอยู่ดีๆ Bitcoin เนี่ยที่มันขึ้นมาปีนี้เป็น 100% เนี่ยนะ คือนักวิเคราะห์ออกมาพูดว่ามันจะตกอ่ะแต่ไม่ได้บอกวันนะครับคือพูดว่าเนี่ยถึงเวลาแล้ว bubble มันจะแตกแล้วนะครับคือถ้าเขาพูดอย่างนั้นเนี่ย ผมมองว่าเฮ้ย ถ้าไม่บอกวันเนี่ยทุกอย่างมันต้องตกอยู่แล้วอ่ะมันเป็นธรรมชาติของไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์เอ่ยทองเอ่ย Crypto เอ่ยหรือว่า วงการการลงทุนต่างๆนะไม่ว่าคุณจะเปิดร้านอาหารเปิดบาร์เปิดผับเนี่ยถ้าคุณขายดีๆวันหนึ่งแล้วผมไปยืนหน้าร้านผมบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยววันหนึ่งร้านเนี่ยจะเจ๊งนะ คือถ้าผมไม่บอกวันเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมเพื่อนๆนะแต่ทีนี้ถ้าเกิดผมไปบอกในร้านหรือผับใหญ่ๆว่าเฮ้ยเดี๋ยวคอยดูนะผับนี้จะเจ๊งเพราะว่า1 2 3 4เนี่ย ถ้าผมเป็นคนที่มีคนนับถือเยอะๆเนี่ยนะฮะผู้ถือหุ้นในธุรกิจนั้นๆก็จะต้องมองแล้วว่า เฮ้ยหรือมันจะจริงอย่างที่เขาว่าวะเนี่ยนะไอ้ตรงนี้มันใกล้ไอ้นี่ไปมันมีคู่แข่งเยอะนะครับรถมันจอดยากอะไรยากเนี่ยหรือมันจะเจ๊งจริงๆสุดท้ายผู้ถือหุ้นทำไงเริ่มถอนหุ้นเฮ้ย ถอยดีกว่าไปลงธุรกิจอื่นไปลง asset class อื่นๆนะ นั่นคือสิ่งที่ผมมองใน วัฏจักรของข่าวลือที่เกิดขึ้นนะ อย่าง Federal Reserve เนี่ยนะ เขาบอกว่าอะไร เดี๋ยวจะขึ้นดอกเบี้ยนะแต่ตอนนี้ยังขึ้นอีกปี2ปีนะครับคือเขาพูดแค่นี้นี่คือลมปากของ Federal Reserve อะเพื่อนๆพูดแบบชาวบ้านเลยนะ แล้วพอเขาพูดอย่างเงี้ยมันทำให้อะไรมันทำให้ตลาดเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียก anticipate ก็คือ เหมือนกับเตรียมตัวว่าเฮ้ย เราตอนนี้มันก็รอวันเทป่าวะเนี่ยนะอีก นะวันเวลามันผ่านเร็วจะตายแล้วบอกอีกปี2ปีจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันรอวันเทป่าวะนะพอขึ้นดอกเบี้ยคนก็ไม่กู้เข้ามาลงทุนคนก็นะไม่กล้าที่จะเข้ามาลงทุนทั้งในหุ้นทั้งใน Crypto อ่ะนะมันก็เลยสร้าง fear บนตลาดเพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าเหรียญที่เราถือกันอยู่เนี่ยนะในด้าน fundamental ของมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นอย่างที่ผมเรียนนะในเรื่องของการที่จะมาเปลี่ยนโลกอ่ะมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับยกตัวอย่าง สมมุติ ยกตัวอย่างแท็กซี่แล้วกันนะ ทุกวันนี้คนไทยหลายคนชอบเลือกที่จะนั่ง Grab นะครับหรือ Ride Share Application นะทุกอย่างที่เกี่ยวกับการขนส่งอะไรนะมากกว่าที่จะเลือกวินมอเตอร์ไซค์หรือเลือกแท็กซี่เพราะอะไรเพราะว่า คืออย่างบางที ปัญหาคนเราเนี่ยนะปัญหาโลกแตกในประเทศไทยก็คืออะไรเรียกแท็กซี่ก็ไม่จอดนะพอจอดเสร็จก็ไม่ไปนะพอไปเปิดประตูมาบอกพี่ไปมาบุญครองนะ แท็กซี่บางทีก็เหมือนกับดาวน์โหลดอยู่สักพักหนึ่งอ่ะก็ไม่ตอบ <laughs> จะไปไม่ไปครับมันเหมือนกับเราเดาใจลำบากเพราะฉะนั้นอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงแท็กซี่ทุกคันนะครับส่วนใหญ่แล้วพี่แท็กซี่ใจดีมากๆเลยแต่ว่ามีบางคนที่มาทำให้วงการแท็กซี่เสียเพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนขับแท็กซี่ฟังแล้วจะต้องไปเล่นงานพวกนั้นนะครับ แต่เอาล่ะนะอย่างเนี้ย มันสิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้แบบพอในเทคโนโลยีของ Ride Share มันเกิดขึ้นมา Grab อะไรอะไรเอ่ยเนี่ย มันทำให้คนเห็นว่าเอ้ยเทคโนโลยีนี้มันเปลี่ยนการใช้ชีวิตของเรานี่หว่าเราไม่ต้องมาง้อ แบบนี้อีกต่อไปแล้วอะนะเนี่ยเรากดไว้เลยเราจะไปที่เนี่ยนะคุณจะไปคุณก็มารับเราคุณไม่ไปคุณก็กดไม่ต้องมารับเราประมาณนี้นะฮะเช่นกันกับในเรื่องของวงการ Cryptocurrency ไม่ว่าจะเป็นในของ Defi เอ่ยนะฮะที่จะมาเปลี่ยนโลก ในเรื่องของการเงินการลงทุนนะครับ เนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยนะมันจากเดิมทีเราได้ดอกเบี้ยจากธนาคาร 0.000 เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วเวลาเราใช้บัตรเครดิตทีเราเสีย 20 กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะในโลกของ Defi มันมาตอบโจทย์เรามากกว่านะมันให้ผลตอบแทนเรามากกว่านะ พื้นฐานต่างๆเหล่านี้ในวงการ Cryptocurrency เนี่ยมันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะฮะสิ่งเดียวที่เปลี่ยนแปลงก็คือลมปากของ Federal Reserve นะฮะแล้วก็นักลงทุนที่เป็นสาย short ที่ออกมา มองว่าทุกอย่างมันแพงไปแล้วถึงเวลามันต้องลงแล้วแต่ไม่ได้บอกวันนะ อย่างที่ผมเรียนอ่ะเหมือนกับผมไปยืนหน้า ร้านห้างร้านธุรกิจของคุณหรือคุณมีร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วผมบอกเดี๋ยวร้านนี้ก็เจ๊งนะครับเพราะว่าเนี่ยมีเกี๊ยวเนี่ยกำลังจะมาเปิดอร่อยมากเลยนะหรือคนไม่มีตังกินร้านคุณแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะถ้าผมเป็นคนบุคคลมีอิทธิพลเนี่ยนะมันก็จะทำให้ผู้ถือหุ้นในกรณีนี้ผู้ถือคริปโตเคอเรนซีค่อนข้างที่จะ เหงื่อตกอ่ะนะแบบเฮ้ย ไอเราอ่ะไม่ขายไอถ้าคนอื่นขายเทมาเนี่ยมันจะทำยังไงวะเนี่ยนะครับ นั่นก็คือ บรรยากาศบนตลาดตอนนี้ข่าวต่างๆนะเพื่อนๆนะเนี่ย ข่าวว่าเนี่ย SEC ตัดสินใจว่าจะไม่SEC decided to not regulate Bitcoin and other cryptocurrencies in 2021 นะครับกลต.สหรัฐอเมริกามองว่าจะยังไม่ออกกฎระเบียบมาปราบปรามในเรื่องของ Bitcoin และ Cryptocurrency ในปี 2021 นะเนี่ยข่าวเก่าที่อยู่ดีๆวันนี้ก็มาออกอีกแล้วนะมันมอง ส่อให้ถึงว่าสายข่าวต่างๆแอปพลิเคชันต่างๆตอนนี้ก็หาเรื่องมาคุยไม่ได้เพราะว่าตลาดมันแบบ ลังเลนะครับแต่ในเรื่อง SEC เราอาจจะมองว่าคือเขาขี่หลังเสือหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างกรณีของ Ripple XRP เราก็เห็นได้ว่ามันไม่ใช่ คดีที่แบบเปิดแล้วปิดอะนะเฮ้ยคุณทำผิดโอเคเราฟ้องร้องคุณแพ้เราชนะมันไม่ใช่อย่างนั้นอะมันเป็นอะไรที่ทางกลต.สหรัฐอเมริกาเองก็จะต้องมา วิเคราะห์พิจารณาใหม่ในเรื่องของกฎระเบียบ ในเรื่องของความชัดเจนเกี่ยวกับ กฎกติกามารยาทในวงการ Cryptocurrency ในเรื่องของการระดมทุนหุ้นเอ่ย ICO เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยนะจะต้องมาวางแม่แบบใหม่ไหมก่อนที่จะมานั่นนะฮะมาเล่นงานใครสักคนนะ ก็เอาล่ะนะครับนั่นก็คือ สิ่งที่ผมเห็นในตลาดในสัปดาห์นี้นะครับ เพื่อนๆจะต้องวิเคราะห์เองนะครับผมเอามาวางไว้บนโต๊ะเฉยๆนะเราจะย่อยข่าวนี้ยังไง เราจะมองรูปการในตลาดยังไง เราจะซื้อเราจะขายเราจะ dollar cost average เราจะปรับพอร์ตยังไง มันจะต้องมีแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ คนที่มาดูในช่องนี้มีต่าง คุณวุฒิและวัยวุฒิและฐานะการเงินเนี่ยโอ้โหฟ้ากับดินเลยนะแต่ละคนเนี่ยเพราะฉะนั้น ผมจะให้เป็นแบบเหมือนกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้ทุกคนปฏิบัติตามเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะชาวบ้านตาดำๆอย่างผมที่ไม่ใช่คนแบบที่มีใบอนุญาตในการปรึกษาการลงทุนเนี่ยนะฮะไม่สามารถที่จะทำได้นะ เอาล่ะนะครับก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาตอบใน YouTube Community นะครับผมถามไปว่าคุณเป็นนักรบ Crypto จากภาคไหน 43% มาจากภาคกลางนะครับ 25% มาทาง จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 18% จากภาคเหนือและ 14% จากภาคใต้นะครับภาคตะวันออกกับตะวันตกไม่ได้ใส่ลงไปขออภัยนะครับ YouTube เขาให้แค่ 5 ทางเลือกนะถ้าผมใส่ตะวันออกตะวันออกตะวันตกก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นใส่มาแค่ 4 อันนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามากดโหวตนะฮะเราจะได้รู้ว่าอ๋อเนี่ยเพื่อนพี่น้องเราอยู่กันภาคนี้ภาคนี้นะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับผมถามว่านักลงทุน Crypto เลือกใช้อะไรนะ 55% ตอบว่า iPhone นะครับ 45% ตอบว่า Android เพื่อนๆมีความเห็นยังไงในเรื่องของความปลอดภัยนะครับกับ 2 ระบบนี้ สมัยก่อนผมจะมองว่า iPhone จะปลอดภัยกว่านะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็ คือกันอะมันพอๆกันนะครับกับ ในเรื่องของเทคโนโลยีที่มิจฉาชีพมัน ผลิตขึ้นมาทุกวันน่ะนะให้เราไปกดลิงก์บ้างอะไรบ้างแล้วมันก็แอบใส่บั๊กหรือแอบใส่ใน App Store อ่ะนะแอปปลอมๆเนี่ยที่มาเล่นเราอ่ะนะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องระวังทั้ง2ระบบเลยนะอย่าไปทำอะไรซี้ซั้ว เอาล่ะเพื่อนๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับไม่ว่าอย่างเมื่อเช้านะในเรื่องของที่พูดถึง VeChain เนี่ยนะครับ คนเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้ความเห็นเยอะนะขอบคุณทุกคนเลย ผมไม่ได้มาโปรโมทเหรียญนะเวลาผมพูดถึงเหรียญไหนเหรียญหนึ่งเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจว่าแต่ละเหรียญเนี่ยผมมีอย่างละนิดเองนะมันไม่ได้ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนนะแล้วก็ผมก็ไม่ได้พอร์ตใหญ่ๆนะฮะเพื่อนๆจะต้องระวังในการลงทุนบางทีเราไปเห็นข่าวดูว่าอะไรมันเฮ้ยมันดีมากเลยอะอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนหูเบาในเรื่องเหรียญนะพูดตรงๆถ้ามีคนมาเคาะประตูขายเหรียญเนี่ยนะฮะผมคงซื้ออะผมอ่าน white paper เสร็จผมคงซื้อนะเพราะผมชอบอะไรที่มันล้ำๆมาเปลี่ยนโลกมาอะไรเงี้ยแต่เราต้องอย่าลืมว่า ทุกเทคโนโลยีสิ่งที่เรา กำหนดไม่ได้คือการลอกเลียนแบบนะครับ การมีเหรียญที่มันคล้ายๆกันที่มาเทคโนโลยีคล้ายๆกันที่จะมาแข่งขันกันนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องดูในเรื่องของตรงนั้นด้วยนะฮะแล้วก็การเมืองเศรษฐกิจโอ้ยหลายอย่างนะฮะโดยเฉพาะเหรียญอย่าง VeChain เนี่ยมันนะครับประเทศจีนค่อนข้างให้ความนิยมนะในอนาคต เราก็จะต้องดูในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งตอนนี้มันก็ ยังไงอะนะมันเพิ่งเกิดเหตุการณ์ต่างๆไอ้โรคระบาดนี้มา เราก็จะต้องดูต่อไปมองอะไรในระยะยาวมองในอนาคตนะครับ อย่าตัดสินใจ ทุ่มใจไปกับอะไรก็ตาม เพราะว่าเวลาเราอกหักมาทีเนี่ยไม่มีใครมาเศร้าแทนเรานะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในการลงทุน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการลงทุน การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการเงิน ดูต่อไปครับผม